بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องพวกเราทุกคนเลยนะครับแฟนเพจ151เราคือญะมาอะห์คนสองโลกอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอให้พวกเรานั้นได้ร่วมการชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณในความเมตตาเนียมัตบารักัตที่เราได้รับ วันนี้เราอาจจะมาชมคลิปสั้นคลังประชาชนคิดเร็วนะครับก่อนละหมาดซุบฮีเพราะตอนนี้ละหมาดซุบฮีก็ไล่ไปเรื่อยเลยเข้าหน้าหนาวก็จะเป็นตีห้าสิบนาที15นาทีจนไปถึงตีห้าครึ่งพี่น้องครับตรงนี้สำคัญนะฮะเมื่อเวลา ซุบฮีไล่ไปไกลๆเนี่ยเราควรจะใช้โอกาสนี้แหละครับพี่น้องตักตวง นะฮะตื่นมาละหมาดตะฮัจญุดตื่นขึ้นมาเลยเพราะเราเคยตื่นเท่าเดิมพี่น้องแต่เวลามันวิ่งไปข้างหน้าปุ๊บเราละหมาดตะฮัจญุดแล้วคนที่ละหมาดตะฮัจญุดในเดือนในฤดูหนาวเนี่ยโอ้โหผลบุญมหาศาลในขณะที่ผู้คนกำลังนอนหลับไหลแล้วเราตื่นขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุด นะครับพี่น้องวันนี้ตรงกับวัน ที่7ญะมาดินอัลวัลนะครับหรือวันที่12ธันวาคมพุทธศักราช2565เป็นตอนที่603แล้วเราหลุดเราพ้นจากตอนที่600มา3ตอนแล้วนะครับวันนี้หัวข้ออย่าพี่น้องอย่า3อย่างอย่าลืมอย่าทิ้งแล้วก็อย่าหลง พี่น้องสงสัยแล้วลืมอะไรเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้เพื่อที่จะให้พี่น้องคนที่เรารักอย่าทำอย่างนี้อย่างที่แรกเลยคืออย่าลืมอะไรพี่น้องอย่าลืมอัลลอฮ์พี่น้องไม่มีอะไรหรอกที่มันจะน่าเสียใจมากไปกว่าการที่เรานั้นลืมอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นมุสลิมเนี่ยจะไม่มีการนั่งสมาธิทำจิตใจให้ว่างเปล่ามุสลิมจะไม่เพราะอะไรเพราะเราจะต้องลำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดบางคนนี่เขาถือลูกสะแบะนี่ลองนับลำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ตลอดเวลา หัวใจของเราไม่ว่าเราจะสนุกเราเพลิดเพลินเราเศร้าหมองนะครับหัวใจต้องมีอัลลอฮ์ตลอดเวลา นะครับเราก็จะตายในขณะที่หัวใจของเรานั้นลำลึกถึงอัลลอฮ์ตลอดเวลาแล้วก็ตายด้วยคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกอย่างที่สองพี่น้องอย่างที่สองอย่าทิ้งอะไรพี่น้องเห็นไหมครับผมพูดเริ่มต้นไปแล้วอย่าทิ้งละหมาดโดยเฉพาะตอนนี้เราละหมาดซุบฮีกันเนี่ยนะครับพี่น้องตีห้าสิบกว่านาทีเดี๋ยวมันจะไปถึงตีห้าครึ่งเลยตีห้าครึ่งนั่นแสดงว่าเราตื่นเหมือนเดิมนะครับเราตื่นก่อนตีห้าเราก็ตื่นมาตะฮัจญุดไม่ต้องตีสองตีสามก็ได้พี่น้องเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งเด็ดขาดกับการละหมาดตะฮัจญุดเป็นละหมาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ที่พูดตรงนี้ไม่ใช่อย่าทิ้งตะฮัจญุดอย่าทิ้งละหมาด5เวลา อย่าทิ้งพี่น้องการละหมาด5เวลานี่ทิ้งไม่ได้เลยเป็นวาญิบนะฮะเพราะเป็นอย่างเดียวเลยที่อัลลอฮ์บอกว่าต้องทำไม่ว่าจะอยู่ในสภาพใดพี่น้องถือศีลอดไม่ได้นะครับบางคนท้องไส้บางคนเดินทางอนุโลมได้ไม่มีงบประมาณไปไม่ต้องไปทำฮัจญ์นะครับไม่มีเงินที่จะบริจาคก็ไม่ต้องออกซะกาตแต่ละหมาดพี่น้องยืนละหมาดได้ก็ต้องละหมาดยืนไม่ได้นั่งละหมาดก็ต้องละหมาดนั่งไม่ได้นอนก็ต้องละหมาดเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งและเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิสรามิรอจขึ้นไปรับวะฮีนี้ด้วยตัวท่านเอง ด้วยตัวท่านเอง นะครับเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งอย่าลืมอัลลอฮ์อย่าทิ้งละหมาดอย่างที่สามอย่าหลงพี่น้องอย่าหลงอะไรครับอย่าหลงในดุนยานี้ อย่าหลงความเพลิดเพลินความสนุกสนานความสุขสบายในดุนยานี้จนเราลืมอาคิเราะห์จนลืมประกอบอามัลอิบาดะห์จนลืมอัลลอฮ์จนลืมละหมาดนั่นคือลืมอาคิเราะห์นะครับโลกถาวรซึ่งเราจะอยู่กันอย่างยาวนานตลอดไป ยาวนานตลอดไปจนไม่มีที่สิ้นสุดในขณะที่โลกนี้70ปี60ปี80ปีเต็มที่เลย108ปีตาย นะฮะแต่เกิน 8-90 ก็ถือว่ากำไรมหาศาลนะครับเพราะว่าซอฮาบะห์เพราะว่าบรรดาคนในยุคท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับหมายถึงพวกเราเนี่ยอุมมะห์ของท่านเนี่ยก็จะอยู่ในอายุประมาณ 60-70 พอเรา60ปุ๊บนะครับ62 62 63นี่สุนัตนบีเลยพอเลยไปถึง70เยอะแล้วพี่น้องพอเกิน70กำไรแล้วนะช่วงกำไรก็ตักตวงผลบุญเพราะฉะนั้นอย่าหลงดุนยา3อย่างพี่น้องจำไว้ให้มั่นนะครับอย่าลืมอัลลอฮ์ขอให้เรานั้นมีอัลลอฮ์อยู่ในหัวใจของเรานั้นตลอดเวลาก่อนนอนก็นึกถึงอัลลอฮ์ตื่นมานึกถึงอัลลอฮ์ก่อนยาอัลลอฮ์ขอขอบคุณพระองค์ขอชุกรต่อพระองค์ที่ทรงโปรดประทานให้ข้าพระองค์ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้ตายไปแล้วและข้าพระองค์ก็จะกลับไปยังพระองค์นี่ไม่ลืมอัลลอฮ์อย่างที่สองอย่าลืมละหมาดพอหลังจากนั้นปุ๊บทำความสะอาดตื่นมาละหมาดเลย5เวลานะครับละหมาดซุบฮีต่อด้วยดุฮลีอัสลีตอนเย็นมักริบค่ำแล้วก่อนหลังมักริบในช่วงมืดกลางคืนดึกนะและถ้าจะให้ดีตื่นขึ้นมาตะฮัจญุดละหมาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับพอหลังจากนั้นอย่าหลงแสงสีเสียงนะครับรูปกลิ่นรสในดุนยานี้โดยเด็ดขาดใช้คำว่าโดยเด็ดขาดเลยนะครับเพราะถ้าพี่น้องลืม3อย่างนี้นะครับ ก็คงจะไม่รู้จะพูดอย่างไรแล้วนะครับไม่รู้ว่าเราจะพาพวกเราไปสู่กลิ่นไอของสวรรค์อย่างไรวันนี้พี่น้อยกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อที่จะให้พี่น้องลูกหลานคนที่เรารักนะครับตักเตือนอย่าให้ลืมในสิ่งต่างๆเหล่านี้วันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์